นี่ก็ผ่านไปหนึ่งวันเต็มๆแล้วนะครับหลังจากที่เหตุการณ์แผ่นดินไหวได้เกิดขึ้นในบ้านของเราและมันก็ได้สร้างผลกระทบกระจายเป็นวงกว้างไปมากมายซึ่งณตอนนี้ในวันที่อัดคลิปอยู่หรือประมาณสักสี่ทุ่มของวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยบรรยากาศก็ยังไม่สู้ดีมากสักเท่าไหร่ครับโดยเฉพาะในจุดที่เกิดเหตุร้ายแรงอย่างโซนตลาดนัดจตุจักรที่ตึกสตงหรือสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินตึกใหม่ถล่มลงมาก็คือตอนนี้ตามข่าวที่ผมได้ทราบมาเลยนะณเวลานี้เหมือนจะช่วยออกมาได้ประมาณสักสิบคนได้แล้วแหละซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับที่ช่วยออกมาได้แต่ข่าวร้ายก็คือเหมือนจะมีผู้สูญหายเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบถึงหกสิบ คนเป็นเกือบหนึ่งร้อยยี่สิบ คนแทนซึ่งเราก็ต้องส่งและให้กำลังใจทั้งทางเจ้าหน้าที่และผู้ประสบภัยกันต่อไปนะครับทีนี้หลังจากที่ผมได้ตามข่าวมาสักพักแล้วเนี่ยมันก็ได้มีน้องๆหลายๆคนทักเข้ามาถามผมเยอะมากว่าทำไมจู่ๆบ้านของเราที่เคยถูกผู้ใหญ่พูดกันว่าเป็นประเทศที่มีภัยพิบัติเกิดขึ้นน้อยที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลกเนี่ยถึงเกิดแผ่นดินไหวจนมีเหตุตึกถล่มลงมาได้ขนาดนี้ซึ่งจากที่ผมไปดูข้อมูลมาเอาจริงๆมันก็มีอยู่หลายปัจจัยมากๆครับแต่เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังทีละขั้นทีละตอนแล้วกันว่ามันเป็นมายังไงตั้งแต่จุดเริ่มต้นของแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นมาได้ยังไงทำไมในไทยเราถึงได้รับผลกระทบมากขนาดนี้เดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ฟังครับเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันยังไงผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปหน่อยแล้วกันนะครับก่อนอื่นเราต้องบอกทุกคนก่อนเลยนะครับว่าจริงๆเหตุการณ์นี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะเพราะตอนนี้มันยังมีหลายคนเข้าใจผิดอยู่เลยว่าจุดที่เกิดแผ่นดินไหวอ่ะมันอยู่ในไทยเว้ยซึ่งเอาตามความจริงมันไม่ใช่แบบนั้นเพราะจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่มันดาเลย์ประเทศพม่าโดยเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้สาเหตุเกิดจากการเคลื่อนตัวของรอยเลื่อนสกลายหรือรอยเลื่อนที่ว่ากันว่าเป็นรอยเลื่อนที่มีพลังมากที่สุดเป็นลำดับต้นๆของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยรอยเลื่อนนี้ตามข้อมูลคือมันจะเป็นรอยเลื่อนที่อยู่ระหว่างสองแผ่นเปลือกโลกระหว่างเปลือกโลกยูเรเชียและอินเดียที่จะทอดยาวผ่านใจกลางประเทศพม่าหลายสิบกิโลโดยในจุดๆนี้เนี่ยมันก็ได้มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นหลายครั้งมากแต่ส่วนใหญ่แล้วมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นรุนแรงบ่อยครั้งอย่างมากเต็มที่ก็โคลงเคลงจนรู้สึกได้แค่นั้นเองแต่ทว่าในครั้งนี้เนี่ยมันกลับไม่เป็นอย่างนั้นครับเพราะครั้งนี้มันรุนแรงกว่าหลายหลายครั้งที่ผ่านมาซึ่งความแรงของแผ่นดินไหวในครั้งนี้เนี่ยผมก็ไม่ชัวร์ตัวเลขนะว่ามันเท่าไหร่เพราะแต่ละแหล่งข่าวเนี่ยก็บอกไม่เหมือนกันบางที่ก็บอกว่า เจ็ดจุดเก้า แมกนิจูดบางที่ก็บอกว่า แปดจุดสอง แมกนิจูดคือผมไม่รู้จริงๆครับว่าสรุปแล้วมันเท่าไหร่กันแน่แต่ที่รู้แน่ๆเลยก็คือถ้าเอาตามที่ข้อมูล Google ยืนยันเนี่ยมันจะเป็น เจ็ดจุดเจ็ด แมกนิจูดซึ่งฟังดูแล้วตัวเลขมันอาจจะน้อยลงแต่มันก็ยังแรงอยู่ดีครับเพราะจากที่ผมไปดูระดับความรุนแรงของแผ่นดินไหวในหน่วยวัดนี้มาแล้วเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าเหตุการณ์นี้มันอยู่ในเกณฑ์เกือบแม็กซิมัมเลยครับโดยถ้าอิงจากเกณฑ์ภาพที่ผมขึ้นอยู่ณตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า ความแรง เจ็ดจุดเจ็ด แมกนิจูด หรือ เจ็ดจุดเก้า แมกนิจูด หรือ แปดจุดสอง แมกนิจูด ก็ตาม สุดท้ายมันก็ยังเป็นแผ่นดินไหวที่อยู่ในระดับที่อันตรายมากๆ จนทำให้ตึกหรืออาคารถล่มได้อยู่ดี แต่ทีนี้เรายังถือว่าโชคดีตรงที่ว่าจุดที่เกิดแผ่นดินไหวเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในประเทศไทย ฉะนั้นความรุนแรงของมันจะไม่เท่ามาดาเลที่ประเทศพม่าอย่างแน่นอน แต่ต่อให้มันจะไม่รุนแรงก็ตาม สุดท้ายมันก็ยังเกิดเหตุการณ์ที่น่าเศร้าขึ้นมาอยู่ดี และหนึ่งในเหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุดนั่นก็คือเรื่องของตึกสตงหรือสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินตึกใหม่ที่ยังสร้างไม่เสร็จเนี่ยถล่มลงมานั่นเองครับ คือเหตุการณ์นี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมเกิดมา ยี่สิบเก้า ปีนะ ผมไม่เคยพบเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยครับ คือมันเหมือนกับภาพในหนังที่ผมไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆ เพียงแค่ไม่กี่วินาที ตึกที่สร้างโครงขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แล้ว มันกลับถล่มลงมาแบบไม่เป็นท่าเลย เท่านั้นยังไม่พอคนที่อยู่ด้านใดนั้น ทั้งบนตึกหรือใต้ตึกก็ตาม พวกเขาก็ยังไม่สามารถหลบหนีออกมาได้อีกด้วย สุดท้ายเหตุการณ์นี้ได้กลายเป็นโศกนาฏกรรมที่ณเวลานี้สี่ทุ่มของวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ยได้มีรายงานค่อนข้างชัดเจนแล้วว่ามีผู้เสียชีวิตแน่ๆเนี่ย ห้าถึงสิบ รายแน่นอน แล้วก็มีผู้บาดเจ็บ ยี่สิบ รายบวกๆและมีผู้สูญหายมากกว่า หนึ่งร้อย รายเลยครับ โอ้โห น่ากลัวมากเลยครับ คือถ้าใครได้ดูคลิปตอนที่มันถล่มลงมาจริงๆอ่ะผมบอกเลยว่ามันสยองมาก แล้วในบางคลิปเนี่ยคือมันสะเทือนใจมากเลย เอาเป็นว่าผมไม่ขอลงคลิปหรือว่า detail ต่างๆให้ฟังแล้วกันนะครับว่าอะไรมันเป็นสาเหตุที่ทำให้ตึกถล่ม เพราะเหมือนกับข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่ผมไม่สามารถพูดได้อยู่ แต่ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นทั้งเจ้าหน้าที่และผู้ประสบภัยจากในหลายๆที่ ไม่ว่าจะเป็นทั้งจุดที่ตึกสตงถล่มหรือจุดอื่นๆที่เครนถล่มมาก็ตามเนี่ยขอให้ทุกๆคนปลอดภัยแล้วก็ผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ด้วยดีแล้วกันนะครับ ทีนี้หลังจากที่มันเกิดแผ่นดินไหวไปแล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่าหลายหลายคนคงคิดว่ามันจะจบแล้วใช่ไหม คือเอาจริงๆ ถ้าตามข้อมูลเลยนะครับ มันยังไม่จบฮะ เพราะหลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวแล้วเนี่ยตามหลักทั่วไปมันจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาตาม โดยสิ่งสิ่งนั้นเขาจะเรียกกันว่า after shock ซึ่ง after shock ตรงนี้เนี่ยถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ มันก็เหมือนกับเปลือกโลกที่เคลื่อนตัวจนเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาเนี่ยมันต้องปรับเข้าหาสมดุลใหม่หลังจากที่มันเคลื่อนตัวแล้ว ซึ่งมันก็จะทำให้เกิดแผ่นดินไหวระลอกเล็กๆขึ้นมาอีกหลายครั้ง แต่ว่ามันก็จะไม่รุนแรงเท่ากับครั้งแรกที่เกิดขึ้นมานะ แต่ในบางเคสที่ผมไปอ่านอ่านมาเนี่ยมันก็เคยมีเคส after shock ที่รุนแรงเท่ากับแผ่นดินไหวในครั้งแรกเลยก็มีเช่นกัน ฉะนั้นในช่วงที่เกิดแผ่นดินไหวหรือว่า main shock ขึ้นมาแล้ว ทุกคนที่อยู่ในตึกก็ควรจะรีบออกมาทันที แต่ถ้ามันยังออกมาไม่ได้ ก็ควรจะเอาตัวเองไปอยู่ในที่ปลอดภัยที่สุด อย่างการไปหลบอยู่ใต้สิ่งกีดขวางที่ป้องกันตัวเราได้จากอะไรก็ตามที่อาจจะหล่นใส่เราได้ ในตอนที่แผ่นดินไหวอย่างพวกโต๊ะหรือเก้าอี้ แล้วหลังจากนั้นก็รอให้เหตุการณ์สงบลงแล้วค่อยออกมาจากตึกนั่นเองครับ ทีนี้เราพูดถึงเรื่องของต้นตอแผ่นดินไหวไปแล้ว เหตุการณ์หลังแผ่นดินไหวไปแล้ว วิธีรับมือกับแผ่นดินไหวในสถานการณ์ต่างๆ ไปแล้ว เราก็ต้องมาพูดถึงสิ่งหนึ่งที่ประเทศไทยเราไม่มีกันบ้างนะครับ ซึ่งสิ่งสิ่งนั้นนั่นก็คือการแจ้งเตือนหรือ เอส เอ็ม เอส Alert นั่นเองครับ โอ้โห เอาจริงๆเคสเนี้ยผมแอบช็อกเล็กน้อยนะว่าทำไมบ้านเราไม่มีหรือเป็นผมคนเดียวที่ไม่ได้รับข้อความตรงนี้นะคือผมพอเข้าใจนะเว้ยว่ากรณีเรื่องของแผ่นดินไหวอ่ะมันอาจจะทำนายล่วงหน้าแบบเป๊ะๆไม่ได้แต่จากที่ผมไปดูเรื่องของการแจ้งเตือนภัยจากทั้งเกาหลีและญี่ปุ่นหรือว่าจีนมาเนี่ยคือพวกเขายังมีการ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนบอกประชาชนในพื้นที่เลยว่าแบบเออเนี่ยมันมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวเกิดขึ้นมานะแต่นี่คือเราไม่มีเลยครับมีแต่เราพูดกันในโลกออนไลน์ใน Twitter ใน X แล้วก็มีการถามไทยกับเพื่อนเพียงแค่เท่านั้นซึ่งผมงงมากว่าทำไมมันไม่มีข้อความแจ้งเตือนอะไรเลยทั้งๆที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นมานานมากๆแล้วและลองนึกสภาพดูนะถ้าสมมุติมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนขึ้นมาว่ามันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วก็แบบต่อให้จะก่อนหรือหลังเหตุการณ์แล้วก็ตามมันก็จะทำให้เรารู้ได้ว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมานะและเราจะได้เข้าใจสถานการณ์พร้อมกับเตรียมตัวรอรับแรงกระแทกจากเหตุการณ์เหล่านั้นได้แต่นี่คือผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวมามันก็ยังไม่มีอะไรแจ้งเตือนมาเลยครับเท่านั้นยังไม่พอหลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวไปแล้วหลายชั่วโมงจนเกิด after shock ขึ้นมาหลายๆรอบแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรแจ้งเตือนมาอีกคือจนถึงตอนนี้โทรศัพท์ผมก็ยังไม่มี เอส เอ็ม เอส อะไรบอกเลยนะว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างในขณะที่แอปเกมต่างๆในมือถือผมมันยังได้แจ้งเตือนผมเลยครับซึ่งอันเนี้ยผมงงมากจริงๆนะว่าทำไมมันไม่มีหรือโทรศัพท์ผมมันไม่เด้งเครื่องเดียวกันแน่อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วอีกอย่างอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับว่าข้อมูลผมผิดหรือถูกมากน้อยแค่ไหนแต่จากที่ผมไปดูข้อมูลจากทางประเทศญี่ปุ่นเกาหลีหรือจีนมาเนี่ยคือประเทศเหล่านี้ต่างก็มีระบบปฏิบัติการต่างๆเกี่ยวกับการแจ้งเตือนภัยทั้งแผ่นดินไหวและสึนามิทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งระบบ J-Alert ที่ประเทศญี่ปุ่นได้ใช้ระบบดาวเทียมเข้ามาช่วยให้หน่วยงานต่างๆสามารถกระจายคำเตือนไปยังท้องถิ่นแล้วก็ประชาชนได้โดยตรงอย่างรวดเร็วระบบแจ้งเตือนแผ่นดินไหวล่วงหน้าหรือ อี อี ดับเบิลยู ที่ทั้งเกาหลีและญี่ปุ่นได้ใช้เจ้าเครื่องนี้ตรวจจับคลื่น P จากแผ่นดินไหวโดยใช้เครือข่ายเครื่องวัดแผ่นดินไหวมากกว่า สี่พันสองร้อย สถานีทั่วประเทศหรือจะเป็นระบบเตือนภัยสึนามิอย่าง เจ เอ็ม เอ จากญี่ปุ่นและ เค เอ็ม เอ จากเกาหลีที่สามารถออกคำเตือนภัยได้ภายในไม่กี่นาทีหลังจากที่มีการตรวจพบแผ่นดินไหวที่มีโอกาสจะก่อให้เกิดสึนามิเนี่ยคือพวกเขาอ่ะมีระบบแบบนี้ที่พอเกิดเหตุขึ้นมาแล้วมันจะมีการแจ้งเตือนไปยังประชาชนให้ทราบกันทั่วทั้งหมดเลยซึ่งประเทศไทยผมก็ไม่รู้นะว่ามีไหมแต่จากเหตุการณ์เมื่อวานอ่ะคือตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้รับการแจ้งเตือนหรืออะไรใดๆเลยครับแต่ก็นั่นแหละครับเอาเป็นว่านี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เราได้รับผลกระทบมาจากพม่าที่ผมรวบรวมมาในวันนี้นั่นเองเฮ้ยแต่ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งไปเลยเพื่อใครสงสัยกันว่าเอ้าแล้วสรุปในไทยเรามันมีภัยพิบัติหรือไม่มีกันแน่คำตอบตรงเนี้ยผมขอบอกเลยว่าจริงๆมันมีครับแล้วมันมีมาทุกปี มีมาแบบตลอดเลยด้วยแต่แค่เราชินกับมันแค่นั้นเองเพราะภัยพิบัติส่วนใหญ่ในประเทศไทยเรานั้นมันจะเป็นเรื่องของภัยแล้งกับภัยน้ำท่วมซะมากกว่าแต่ก็ใช่ว่าบ้านเราจะไม่มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวเลยนะเพราะจริงๆอ่ะบ้านเรามันก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่ซึ่งจากที่ผมไปดูข้อมูลมานะเขาได้บอกไว้ว่าประเทศไทยเราในปัจจุบันยังมีรอยเลื่อนที่มีพลังงานอยู่โดยรอยเลื่อนที่ว่านั้นมีทั้งหมดสิบห้ารอยเลื่อนด้วยกันตามภาพที่ขึ้นจออยู่นะตอนนี้เลยซึ่งรอยเลื่อนเหล่านี้นี่แหละมันจะทำให้เกิดแผ่นดินไหวอย่างแน่นอนภายในห้าสิบปีแต่มันจะไม่ได้รุนแรงมากนะ feel แบบ สามถึงห้า ริกเตอร์อะไรประมาณนั้นและในความรุนแรงระดับนี้เต็มที่เราก็แค่รู้สึกว่ามันจะโคลงเคงเท่านั้นเองครับและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดจริงๆของเราในวันนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก่อนที่เราจะจบคลิปกันไปเนี่ยผมต้องขอยืนยันคำเดิมก่อนเลยนะครับว่าผมขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยเจ้าหน้าที่ทั้งในประเทศไทยแล้วก็พี่น้องชาวพม่าที่ถูกเหตุการณ์แผ่นดินไหวเหล่านี้ด้วยนะครับว่าขอให้ทุกๆคนเนี่ยปลอดภัยแล้วก็ผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็ในช่วงนี้ที่มันมีเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นเนี่ยก็อยากให้หลายๆคนอย่าฉวยโอกาสเอารัดเอาเปรียบกันเลยนะเพราะหลังจากที่ผมไปดูข่าวต่างๆนานามาเนี่ยคือมันจะมีพวกที่ฉวยโอกาสทั้งจากคนที่ขายของแล้วแอบหยิบขโมยของมาตอนที่มีแผ่นดินไหวก็มีฉวยโอกาสชักดาบตอนกินข้าวก็มีหรือแม้แต่รถโดยสารต่างๆที่แอบขึ้นราคาโดยสารเองจากเหตุการณ์นี้ก็มีเหมือนกันซึ่งมันน่าเกลียดมากฉะนั้นอย่าใช้โอกาสนี้เพื่อหาเงินจากเหตุการณ์การสูญเสียเหล่านี้เลยครับมันไม่ดีครับเอาเป็นว่าผมก็ฝากไว้ได้แต่เพียงเท่านี้ก็ถ้ารักกันชอบกันอยากเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ